แล้วเดี๋ยวด้วยโอเคเอายังกดยังกดแล้วเหรอโอเคตอนนี้เราเรากำลังจะทำ
เหลว
ฮะ
เหลียวเรา
เดี๋ยวอ๋อตอนนี้เรากำลังจะทำ โกโก้นิปนะคะเพื่อที่จะไปแจกเพื่อนๆนะคะใครที่สนใจก็สามารถที่จะ คอมเมนต์เข้ามาขอได้นะคะ ประโยชน์ของเขามีมากมายหลายหลากนะคะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ที่เราตั้งใจให้ทำก็คืออาจจะเป็นในทานของอารมณ์แบบกราโนล่าเนาะแบบเป็นธัญพืชที่กินกับโยเกิร์ตกินกับสลัดอะไรพวกนี้นะคะก็ช่วยเพิ่มรสชาติความ ความมันความแบบ อรรถรสให้กับ อาหารนะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะซีนนะคะแล้วก็จะแจกให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันดูนะคะ
ถ้าสากมันจะดีกว่านี้นะหนูว่า ครั้งหน้าเป็นสากนะ น้ำหนักมันจะดีกว่า